โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนชนัตถ์ปิยะอุย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลป่อ อำเภอเวียงแก่น จังหวัดเชียงราย ประวัติของโรงเรียน โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนชนัตถ์ปิยะอุย ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2517 โดยได้รับเงินส่วนหนึ่งจาก นางชนัตถ์ปิยะอุย ทูลเกล้า ถวายโดยเสด็จพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเจดีย์ทอง ซึ่งเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าเย้า และม้ง ที่เห็นความสำคัญของการศึกษา ต้องการให้บุตรหลานมีความรู้ความสามารถอ่านออกเขียนได้ จึงร่วมกับกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนเขต 5 อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ จัดสร้างอาคารเรียนลักษณะถาวร หนึ่งหลังขนาด 3 ห้องเรียน และให้ชื่อโรงเรียนนี้ว่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนชนัตถ์ปิยะอุย มีครูทำการสอนครั้งแรก คือ จ่าสิบตำรวจอุดม จุลสิริ ทำหน้าที่ครูใหญ่ และจ่าสิบตำรวจชาญ ประพันธ์กุล เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2533 ได้รับการอนุมัติจากสำนักงานคณะกรรมการการประถมศึกษาแห่งชาติ ให้จัดตั้งเป็นโรงเรียนประถมศึกษาเอกเทศได้ นอกจากจะทำการสอนตามหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการแล้ว โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนชนัตถ์ปิยะอุย ได้ดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 8 โครงการคือ 1. โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน 2. โครงการควบคุมโรคขาดสารไอโอดีน 3. โครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษา 4. โครงการนักเรียนในพระราชานุเคราะห์ 5. โครงการส่งเสริมสหกรณ์ 6. โครงการฝึกอาชีพ 7. โครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 8. โครงการส่งเสริมโภชนาการและสุขภาพอนามัยแม่และเด็กในถิ่นทุรกันดาร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินมาทรงติดตามผลการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ และทรงเยี่ยมราษฎรจำนวน 5 ครั้ง ครั้งที่ 1 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2539 ครั้งที่ 2 วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2547 ครั้งที่ 3 วันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2552 ครั้งที่ 4 วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2559 ครั้งที่ 5 วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 ระบบการศึกษา โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนชนัตถ์ปิยะอุย สังกัด กองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน สำนักงานตำรวจแห่งชาติ พื้นที่รับผิดชอบของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 32 ปัจจุบันโรงเรียนมีพื้นที่ทั้งหมด 8 ไร่ จัดตั้งอย่างเป็นทางการ วันที่ 9 มกราคม 2517 เปิดทำการสอนระดับก่อนประถม ถึงระดับประถมศึกษา ดำเนินการสอน 2 ภาคเรียนดังนี้ ภาคเรียนที่ 1 เปิดวันที่ 16 พฤษภาคม ถึง 10 ตุลาคม ภาคเรียนที่ 2 เปิดวันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 31 มีนาคม ปัจจุบันมีครู 9 คน มีนักเรียน 106 คน เป็นชาย 53 คน หญิง 53 คน